ยายครับทำไมในพายุมันต้องมีผีด้วยครับยายผมเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
เรื่องมันมีอยู่นานแล้วลูกคนโบราณเขา กล่าวไว้บอกกล่าวลูกหลานไว้เป็นนิทาน แต่ว่ามันก็น่ามีจริงมั่งอะไรลูกแอบอิงได้ จับมือหน่อยเอเวอเรสต์โอ้ยจับมือจับมือให้ยายจับมือหน่อยลูกจับให้เก่งจังเลยครับข้างนี้ด้วยลูกข้างนี้ด้วยอีกข้างหนึ่งเอาเก่งจังเลยครับโอ้ยคนหล่อคนหล่อ โอ้ย
อุ้ยยายทำไมวันนี้มันลมแรงจังเลยอะครับยาย
เขาบอกว่ากรมอุตุเขาบอกว่ามีพายุเข้าลูกฝั่งอันดามัน เนี่ยนั่งใกล้ๆต้นไม้อย่างนี้อันตรายรู้ไหมเฟิร์ส ไปเข้าในบ้านดีกว่าลูกไปลมแรงจังเลยไปไปไปเดี๋ยวผีพายุก็มาหรอกลูกเฟิร์สไปเข้าบ้านลูกไปอันตรายไปไปไป
ครับยาย ยายครับทำไมในพายุมันต้องมีผีด้วยครับยายผมเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
เรื่องมันมีอยู่นานแล้วลูกคนโบราณเขา กล่าวไว้บอกกล่าวลูกหลานไว้เป็นนิทาน แต่ว่ามันก็น่ามีจริงมั่งอะไรลูกแอบอิงได้ของยายเคยเล่าให้ฟังนะลูกคนสมัยก่อนนั้นเขาเก็บของไว้นะเก็บของไว้กันผีในพายุลูกเฟิร์สอยากรู้ไหมว่ามีอะไรมั่ง
อยากรู้ครับยาย
ของที่กันผีในพายุลูกรู้ไหมของใกล้ๆตัวเรานี่แหละลูกไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนหรอกกระดองปูกระดองหมึก คั่วพริกแห้งลูกเขาเด็ดแล้วก็จะเก็บไว้ เวลามีลมพายุมาเขาจะเอาของสองสามสิ่งนี้ ไปเผาในไฟ ให้มันออกกลิ่นเหม็นออกมาแล้วก็ว่าผีพายุมันจะกลัวลูก
อ๋อครับยายผมเพิ่งก็เคยได้ยินเหมือนกันนะเนี่ย ว่าในพายุมันมีผีอะแล้วในพายุมันมีผีจริงไหมครับยาย
ความจริงแล้วผีในพายุมันไม่มีจริงหรอกลูก เป็นนิทานแล้วก็แต่งขึ้นมาให้คนรู้สึกกลัวพายุจะได้ระวัดระวังเวลาพายุมาน่ะลูก มีนะบ้านไหนที่โดนพายุ เต็มเต็มแรงแรงกันเพราะอะไรเพื่อรู้ไหม
เพราะอะไรเหรอครับ
เพราะบ้านหลังนั้นไม่ปลูกต้นไม้ไว้บริเวณบ้านไงลูกบ้านที่เขาปลูกต้นไม้ไว้เยอะๆเพราะอะไรให้ทั้งร่มรื่นให้ทั้งร่มเงาอากาศไม่ร้อนและเป็นที่กำบังลมได้เป็นอย่างดีแหละลูก
อ๋ออย่างนี้นี่เองถึงในพายุไม่มีผีจริงแต่เราก็รู้สึกกลัวอยู่ดีอะ คราวหลังถ้าพายุมาอีกเราจะวิ่งเข้าบ้านเร็วที่สุดเลย